สวัสดีจ้า วันนี้ก็พบกับเจ๊อีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เจ๊ก็จะมาเปิดร้านส้มตำกันนะจ๊ะ ตามคำขอนี้เลย งั้นเราก็จะไปเริ่มทำกันเลย เจ๊ขอเตรียมร้านก่อนนะ เสร็จแล้วหง งั้นเราก็จะไปเริ่มขายกันเลย งั้นเจ๊ขอวางเก้าอี้ก่อนนะ อึ๊บ โอเคได้แล้ว ต่อไปก็รอลูกค้า สวัสดีครับเจ๊ อ้าวไงสวัสดี นี่มาแถวเนี้ยไหมหรือ อ๋อ ผมมาซื้อส้มตำให้แฟนครับ เขาบอกว่าอยากกินอะไรแซ่บๆ ก็คงจะเป็นส้มตำนี่แหละครับ อ้อ แบบนี้นี่เอง นี่ไอ้หนูเพิ่งมาร้านเจ๊ใช่ไหมเนี่ย อ๋อ ใช่ครับ ผมเพิ่งมาครั้งแรกเลย โอ้ โอเค แล้วเอาตำอะไรล่ะ งั้นผมเอาตำปูปลาร้าถุงหนึ่งครับ โอเคจ้า มีเก้าอี้ตรงนั้นนั่งรอได้เลยนะจ๊ะ ครับ ขอบคุณนะครับ ไม่เป็นไรจ้า ปงปะรงปะรงปงชึงชึงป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 ะรงปงปงชึงชึงชึง เสร็จแล้วจ้าครับ ขอบคุณมากนะครับ ไม่เป็นไรจ้า เดินทางปลอดภัยนะจ้า ครับ บ๊ายบายครับ จ้า บ๊ายบายจ้า รายได้คนหนึ่งแล้ว คงต้องรอลูกค้าต่อไป อ้าวไงคะเจ๊ อ้าวไง แล้วมาที่นี่ทำไมเหรอจ๊ะ อ๋อ วันนี้มาซื้อส้มตำให้คุณยายค่ะ คุณยายเขาอยากกินอะไรแซ่บๆ วันนี้อะค่ะ อ๋อ แบบนี้นี่เอง แล้วอีหนูเพิ่งมาครั้งแรกใช่ไหมจ๊ะ อ๋อ ใช่แล้วค่ะ แบบนี้นี่เอง เออ แล้วเอาส้มตำอะไรล่ะจ๊ะ หนูขอคิดก่อนนะคะ งั้นเอาส้มตำไทยไข่เค็มค่ะ โอเคจ้า เก้าอี้วางอยู่ตรงนั้นนะจ๊ะ หยิบมานั่งได้เลยจ้า ขอบคุณนะคะ ไม่เป็นไรจ้า อึ๊บ โอ้ โอ้ ปะรง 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 ชึง โอ้ ชึง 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 โอ้ ได้แล้วจ้า ค่ะ ขอบคุณนะคะเจ๊ ไม่เป็นไรจ้า งั้นหนูขอกลับก่อนนะคะเจ๊ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายค่ะ ขายได้อีกคนนึงและ รอต่อไป นี่ก็รอมานานแล้ว สงสัยคงต้องเก็บร้านแล้ว แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยจ้า ถ้าอยากให้ทำอะไรอีก คอมเมนต์มานะจ๊ะ โอ้ จะว่าไปไปซื้อไอติมกินดีกว่า
เต็ม ไอเต็มพี่ ไอเต็ม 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 วู้ ไปไหนเนี่ย ไอเต็ม
ได้แล้ว จะกินแล้วนะ อ้าว ไม่นะ มันตก